ชุดนักแข่งชุดนักแข่งค่ะ
ก่อนแข่งอ่ะเราต้องเอาชุดไปตรวจเขาก็จะดูว่าของแท้ไหมถึงจะติ๊กให้ผ่าน ถ้าใครใส่ของปลอมหรือว่าใส่ของที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือจะถูกตัดสิทธิ์ทางการแข่ง เพราะว่ามันอันตรายไงนี่น่าจะประมาณแบบ เจ็ดแปดหมื่น
ฮะ
น่าจะเป็น Hermès ใบแรกนะ
มันคือ Hermes ที่มีความเป็นแบบว่าแคนวาสด้วย
ใช่
สีดำด้วยนะ
สีน้ำตาล
ฮะ แต่ว่าถ้า Hermes เขาบอกว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มเราก็ต้องบอกว่าสีน้ำตาลเข้มจบพอดังบอกมันไม่ใช่กางเกงยีนเราก็คิดว่าเป็นผ้าจับไปเหมือนตะข่ายดักปลา เฮ้ยเธอฉันแรงมากกับโบเตก้า
ละเอียดมากๆ
ฉันไม่ได้ดู ว่าเป็นโบเตก้า
<laughs> ด้วยน้ำ
โอ้โหว้าวอะไรขนาดนี้
ใส่แล้วแบบ ไอ จี แตกก็คือชุดนี้ อันนี้คือซื้อเพราะว่ามัน
อะไรอ่ะ
collab กับ G-Dragon
สี่พันหกร้อย บาทถ้วน
Resale มันไปกี่หมื่นแล้วก็ไม่รู้
เออ
น่าจะสองหมื่นไหม
แปดหมื่นแล้วเหรอ
แปดหมื่นก็ขายเลยสิคะเอาไปเลยค่ะ
เออ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะคุณอยู่กับรายการ พังตู้ค่ะ สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นในส่วนของสาวน้อยที่แบบเมื่อไหร่จะโตสักทีคือนางดูอ่อนกว่าวัยใส่อะไรก็ดูน่ารักและที่สำคัญแพ้คำว่า collab แพ้คำว่าตัวสุดท้ายแพ้คำว่าราคาจะขึ้นนะ limited ต่างๆนะจะเป็นใครนะคะตามดิฉันไปตอนนี้แหละค่ะดิฉันจะกำลังขึ้นไปหาเขาแล้วค่ะ คุณมะปรางอลิสาค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้มีการเมาท์มอยหอยสังนิดหน่อยถึงได้รู้ว่าอายุเท่ากันหน้าอ่อนกว่าวัยมากนึกว่ารุ่นน้องแต่ตอนแรก
ไปดูรูปเขาสมัยเรียนเขาหน้าอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
เป็นอย่างนี้เลย โตมาเป็นอย่างนี้ เกิดมาเป็นอย่างนี้เลย
เขาไม่มีช่วงแบบอกค่ะทุกคนเลยหรือไงฮะ
คือโดนทักว่ายังเรียนอยู่ตลอด หน้าแบบหน้าเรายังดูแบบอ่อนเยาว์ แต่คือวัยเราจริงๆก็ต้องดูแลตัวเองบ้าง
กระซิบได้ไหมว่ามาปางมีแบบเคล็ดลับอะไรบ้าง
<laughs> ก็คือเข้าคลินิกเข้าคลินิกตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆ
เดี๋ยวคนอื่นไม่รู้ อ๋อ
ก็คือยิ่งดูแลตัวเองเร็วยิ่งดี จะได้ไม่ต้องไปหนักตอนแก่ไงนึกออกมั้ย
อืม เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าอย่ารอให้มันแบบย้วยลงมาตามแกนโลกอะนึกออกปะถ้าอย่างนั้นมีอะไรที่มาปางดูแลเป็นพิเศษไหมเลือกยังไง
นะ ก็คือหน้าก่อนเลย เพราะว่าคนจะเจอเราก็จะแบบอ่ะมองหน้า ก็จะต้องอยากให้ทุกคนประทับใจ
อืม
เริ่มจากอะไรที่มันเป็นแบบพื้นฐานก่อนเลย พวกริ้วรอย ยกกระชับต่างๆ ที่สำคัญเลยทำงานหน้ากล้องแบบนี้นะคะ ก็ต้องดูแลใบหน้าตัวเองตลอด เพื่อความมั่นใจในแบบทุกมุม
อืมจริงอันนี้เห็นด้วยแล้วคนก็ชอบมาทักนะดาริวดาราตัวจริงทำไม ตัวเล็กหน้าไม่เห็นใหญ่เลยสวยกว่าในทีวีอีกคือต้องบอกนะว่าเราต้องเล็กกว่าในทีวีอีกไปเพราะว่ามันขยายหมดอะในทีวีแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นจอแบนอย่างนี้เนาะ
เขาบอกว่ามันจะบวกแบบห้าโลอ่ะใช่ไหมอืม
ใช่ถ้าแนะนำได้หนึ่งตัวจะแนะนำอะไร
อืม หนึ่งตัวเลยนะที่รู้สึกว่ามีผลลัพธ์ที่ดีก็ Ulthera
อืม อ๋อ
Ulthera
โอเคได้ยิน
ซึ่ง Ulthera มันคือเทคโนโลยีที่ทำให้ความสวยของผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเป็นจริงได้ ช่วยเรื่องการดูแลผิวหน้าของเราได้ แล้วจริงๆเราอ่ะพอใจมากกับผลลัพธ์ เพราะว่ามันช่วยเรื่องผิวแล้วก็ช่วยเรื่องการยกกระชับให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูแบบอ่อนเยาว์
ทำหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหน
คือทำครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้นานหนึ่งปีเลยนะแจ็คกี้คุ้มมาก
ปังมากนะ ไม่รู้ว่าในกล้องเป็นยังไง แต่ว่าในฐานะที่เห็นด้วยตาเนื้อนะจ๊ะ ผิวหน้านางคือแบบ มันอยู่คงอยู่เส้นอยู่ว่ะเป็นคนดูแลตัวเองดีมาก
ย้อนมาจากดาวข้างบนให้ท่านดึงท่านดึงไว้อยู่
ย้อนจากดาวยูเรนัส
ไม่เมาแม่
อ่ะค่อยเมาส์เหรอ ก็คือเริ่มต้นมาเมาส์ที่ไม่ใช่เรื่องกระเป๋ารองเท้าไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอเอาเรื่องความสวยความงาม เก็บไปพูดหลังกองแล้วกัน เข้ามาในหมวดหมู่ของความเป็นกระเป๋าเลย
โอเค
ใบแรกอยากจะได้เป็นในส่วนของใบที่แพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมา
เอาจริงใบที่แพงที่สุดไม่ได้เอามา ไม่ไม่
ทำไม
เพราะว่าราคาแต่ละอันมันเท่าๆกันอะมันไม่ได้มีแบบแพงแบบโดดอย่างนั้นนะรู้สึกว่าที่เอามาคือมันเท่าๆกัน
อ๋อ
ไม่ได้แบบมีแพงแบบอู้หู
แล้วใบไหนที่รู้สึกว่าซื้อไปแล้วแพงแต่ใช้คุ้มสุด
อ่ะใบเนี้ยใบนี้ก็แพง
น้องคนนี้
อันนี้ว่าแพงในราคาณตอนนี้นะ
ตอนนั้นเราซื้อมาเท่าไหร่แล้วสิ
น่าจะประมาณแบบแสนต้นๆนะ
แปลว่านี่เก่าแล้วนะ
ใช
ตั้งแต่แสนกว่าเนี่ยเป็นคนดูแลของดีเนาะ
่ แล้วแต่ใบ <laughs> แล้วแต่ใบ
ฮะ ทุกวันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
สามสี่แสน คือตอนที่ซื้อเราจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าไปเที่ยวเมืองนอกหรืออะไรเงี้ยเราก็จะซื้อเป็นแบบของขวัญให้ตัวเองนึกถึงว่าที่นี่เราไปมานะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
ตอนนั้นที่ซื้อน่ะคือคิดว่าแพงแล้วนะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยราคานี้แพงจังอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนเนี้ยคือแบบงงมากมันขึ้นไปแบบเวอร์แบบเอ้ย
อืม มันขึ้นไปอีก ตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจซื้ออันนี้
รู้สึกว่ามันใช้ง่ายดีอะมันทำเลทใช้กับอะไรก็ได้แล้วเราแต่งตัวง่ายๆไง
อ่า
ก็เลยแบบใช้ใบนี้แหละ
แต่ว่ามันดำอ่ะปกติพอแบบใช้ไปนานๆน้องจะเริ่มเทาแปลว่าปกติที่บ้านก็คือใส่ถุงใส่อะไรไว้หรอ
ใช่ ใส่ถุงใส่ถุงนี้ใส่ถุงไว้ แล้วก็ใส่ตู้ไว้แล้วบวกกับใช้น้อยด้วย แต่ถามว่าถ้าให้เลือกใส่ใจง่ายก็หยิบไปใช้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยใบเซียมซี
แบบใบเซมซีนะ ความหมายดีแหละน่าจะความหมายดีก็เลยแบบเออแอบเหน็บไว้ให้มันเป็นสิริมงคลแหละเป็นคนชอบลงทุนกับอะไรแบบนี้หรอ
ใช่ใช่ คือเอาแค่พอว่าซื้อมาแล้วมันเป็นแบบ investment bag ได้ แต่ถามว่าอยากจะ
อันนี้ได้มากสุดยัง
ถามว่าอยากจะขายไหมก็ดูมากสุดนะ แต่ว่าก็ไม่อยากขายอะแค่รู้สึกว่าโอเค ซื้อมาแล้วมันก็มีประโยชน์ไม่ขาดทุนก็ไม่อยากขาย
ซื้อมาแล้วก็ตอนซื้อจะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันขึ้นเรื่อยๆนะมันรู้สึกดีแต่ถามว่าสุดท้ายขายไหมก็ไม่ได้
มันก็เลยว่า
จากใบนี้มาสู่สิ่งที่อยู่หน้าฉันเลยดีกว่าน้องหลุยคนนี้เขามาได้ยังไงเล่าสิ
<laughs> ใช่ feel แบบ limited อันนี้คือได้จากญี่ปุ่น
อืม
ตอนนั้นเขา collab กับป้ายอาโย
อ๋อคือ
ที่เป็นแบบศิลปินที่แบบวาดรูป polka dot ที่ดังๆเลยอะตอนนั้นก็ไปต่อคิวดูก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่อยากได้รุ่นนี้อยู่แล้ว
อืม
Keep All ก็คือเป็นรุ่นที่แบบมีมานานแล้วนึกออกไหมก็เลยแบบเฮ้ยเราชอบสีสันชอบอะไรเงี้ยก็เลยเออเป็นเราดีก็เลยซื้อ
ซึ่งแปลว่าคุณมะปรางเป็นคนแบบอินกับศิลปะอยู่แล้วเหรอ
ใช่ชอบอะไรที่มันแบบมีความหมายมีเรื่องราวอะไรเงี้ยชอบ
พอ Brandname ไป X ด้วยมันเลยยิ่งทำให้ดึงดูดเราเข้าไปได้
ใช่ใบนี้น่าจะประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยได้แบบประมาณแสนสอง
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรทำไมมีตัว
ประมาณนั้น
A กับตัวตัว A กับตัว
ชื่อจริงอริสา
อ๋อ
เขาให้ทำอะไรฟรีก็ทำหมดแสมฟรีเอาไหมเอาได้กี่ตัวเอาแม็ก
อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้โอ้
ก็ประมาณเนี้ย แต่คือดูมาหลายปีแล้วนะกว่าจะซื้อแต่ละใบเนี่ย
อ๋อเป็นคนแบบเป็นคนคิดเป็นคนคิดเป็นคนกลับไปฝันไหมกลับไปฝัน
ใช่ คิดคิดเยอะ ก็ไม่เชิงฝันแต่ว่าฝันตอนตื่นมากกว่า
เอ๊ะฝันตอนตื่นมันเป็นยังไงวะเธอ
คือแบบยังไม่หลับไงแต่นึกตลอดเวลาแบบเอ๊ะเอาไปดีไหมเอาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้อันนี้
อ่าน้องคนนี้มาทำไมเนี่ยน้องคนนี้
น้องคนนี้คือรู้สึกว่าแบบซื้อแล้วแบบไม่ได้คิดอะไรแต่แบบตอนนี้รู้สึกว่าดีใจจังเลยที่ตัดสินใจซื้อใบเนี้ย
เสร็จแล้วเหรอ ทำไม
อันเนี้ยซื้อมาประมาณแบบ สามสี่ ปีแล้ว มันดูแบบว่าทำงานทำงานเนาะแบบ ว่าดูแบบดูมีงานมีการจริงจังทำแล้วก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอะ
working woman ใช่ไหม แล้วเราไม่มีงานมีการจริงจังทำหรอ
ตอนเออเราไม่มีสักทีเราเลยไม่ได้ไม่ได้ใช้สักทียังไม่มีลุคเป็นสาวทำงานเลยเพราะเรามีแต่ลุคสาวแบบกางเกงวอร์มเสื้อยืดออกกองอะนึกออกปะน่าจะเริ่มใช้เนี่ยคือปีนี้แหละรู้สึกว่าเฮ้ยลองเอากระเป๋าที่ไม่ได้ใช้มา match เล่นก็เลยเอามา match กับพวกยีนเสื้อยืดก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอยู่ดีก็โอเคเฉยเลยก็ชอบเลย
หรอ
งงไหม
เส้นรอง
ตอนนั้นก็ไม่รู้ไม่ได้มองว่ามันสวยมากอะแต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าชอบมากแล้วเอาพวงกุญแจชอบเอาพวงกุญแจมาห้อย มันก็ดูแบบ
อืมเด็กลงนิดนึงอย่างงี
เด็กลงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดี
้ ใบนี้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะได้ไหม
ตอนนั้นน่าจะประมาณหกถึงเจ็ด
ตอนนั้น อืมเป็นอีกหนึ่งใบที่คุ้ม
หมื่น เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าภูมิใจที่ได้มา
อ่า
จริงๆทุกใบมันมีเรื่องราว
เออขอทราบเรื่องราวของใบนี้หน่อยค่ะใบนี้เป็นในส่วนของ Hermès
ซื้อที่ประเทศไทยคืออันนี้มันเป็นแบบผ้าแคนแคนวาสใช่แล้วก็แบบปกติ
เห็นว่าใช่ไหม
<laughs> อุ้ย
เนี่ยแหละเรื่องราวของอลิสาเขา
มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเดินทางบ่อยก็รู้สึกว่าใบเนี้ยใส่เอกสารเดินทางคือใส่คอมด้วยใส่ทุกอย่างแบบน่าจะเป็น
มันโผล่มาจากตรงนี้ เออ โล
Hermès ใบแรกนะ
มันคือ Hermès ที่มีความเป็นแบบว่าแคนวาสด้วยอะราคามันถูกลงป้า
ใช่ ใช่ ถูกลงถูกลงถูกเยอะเลยแปลว่าก็แบบหลักหมื่นอะไรเงี้ยไอ้ทุกคนงงใช่ไหมแต่ก่อนตอนที่ซื้ออ่ะมันไม่ฮิตเว้ย
เหรอ อ๋อ
แต่คือรู้สึกว่าเอออันนี้มันดูใช้ง่ายแล้วปังไม่ต้องระวังก็รู้สึกว่าใบเนี้ยก็เข้าแล้วก็ใช้ง่าย
แต่มันต้องใช้วาสนาไหม
ไม่ต้องตอนนั้นอะ
ตอนตอนนั้นไง
แต่มันก็ไม่ได้
นี่ซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็น่าจะสองสามปีนะไม่ได้นานขนาดนั้น
ก็ไม่นานมากนะ สีดำด้วยนะ
สีน้ำตาล
ฮะ
อันเนี้ยน้ำตาลเนี่ยตัวเนี้ยแต่แต่ตรงเนี้ยดำแค่นั้นเอง
ฮะ
ดูดิ
มันน้ำตาลยังไงวะตาฉันเหรอ
มันคือน้ำตาลแบบเข้มจริงๆปังอยากได้สีดำรู้ปะ
เนี่ยแหละดำแล้ว
ไม่ใช่แล้วมันคือน้ำตาล
เทียบกับสีผมเนี่ยค่ะสีน้ำตาลเข้ม
ก็น้ำตาลไง
แต่ว่าถ้า Hermès เขาบอกว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มเราก็ต้องบอกว่าสีน้ำตาลเข้มจบ
ปังชอบเลยที่แบบซื้อมาแล้วแบบคนไม่ค่อยใช้อะมันไม่ค่อยมีใครใช้สีเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็เดินเข้าไปแล้วก็แบบถามว่ามีไหมเขาก็แบบ display only อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นคือชี้แล้วแบบมีเลยเธอก็ก็เลยก็เลยเอาเลย
ก็เอาเลย วาสนาดีนะเธอเป็นคนวาสนาดีถึงแม้ว่าจะเป็นหวีโรงแรมข้างใน เห็น
<laughs>
มาที่ใบนี้บ้างดีกว่าเป็นชาแนลเหมือนกัน
ใช่ใบนี้ก็เป็นของที่ระลึกจากตอนไปแบบคาปรี
คืออะไรเอ่ย
อิตาลี
อ๋อ
มันก็จะเป็นเกาะทางตอน
ฉันถามว่าคาปีคืออะไร รู้เลยว่าวิชาอะไรสังคมศึกษาคือศูนย์
ไม่คือมันคือเกาะทางตอนใต้ของอิตาลีแล้วก็ตอนนั้นคนเขาจะฮิตกระเป๋าอันเนี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งจำได้ไหมที่แบบทุกคนต้องมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีมันก็จะโซเอาเราก็ภาวนาไว้แล้วว่าถ้าเกิดมันเป็นโชคของเราเราจะได้เจอมันแล้วก็แบบได้เจอใบนี้เขา
อ่า ที่แบบงี้ปะ อ่า
collab กับอีกแล้ว
เออเออเออเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> มันเป็นคอลเลคชันอียิปต์เกี่ยวกับเป็นเรื่องราวพีระมิดอะไรพวกเนี้ย
อืม ฮะไหน โอ้มันเป็นพีระมิด โอ้ยฉันเจ็บตา
ดูดีๆมีรางวัล
เออจริงด้วยอ่ะ
ใช่ แต่ว่า ข้อดีของมันคือแบบเป็นแบบสะพายใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าไม่ซ้ำใครแน่นอน
อ่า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 
ดูไม่มีใครใช้เหมือนกัน
คือเราไม่ชอบซ้ำกับชาวบ้านหรอหรือยังไง
ไม่ชอบซ้ำคือถ้าซ้ำเราจะไม่ซื้อ ก็เลยโอเคเป็นที่ระลึกของการไปเที่ยวที่นั่นอะไรเงี้ย
แล้วเป็นไงของเราซื้อที่ติดตู้เย็น
ใช่แล้วสโปนการ์ด
เอาละค่ะและนี่ก็คือกระเป๋าแบบกรุบกริบกรุบกริบเดี๋ยวเราจะไปต่อกั่นที่โซนเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่ฉันอยากจะดูมากเพราะฉันอยากรู้ว่าชุดนักแข่งที่มันกันไฟมันเป็นยังไงยังไง
ใช แล้วที่จุดไฟเลย
ฮะ ที่นี่ที่แรกที่เราจะใส่ชุดกันไฟและจุดไฟเผาตัวเอง ชุดนักแข่งชุดนักแข่งค่ะ
ตอนนี้เอามาสองชุด
ต่างกันยังไงคะสองชุดนี้
ก็คือชุดนี้เราจะสั่งเป็นแบบสำเร็จรูปสั่งทั้งชุดได้หมดเลย แต่ว่าชุดนี้จะ customize หมดเลย เป็นไซส์ของเราตั้งแต่เหมือนต้นแขนเอวขาอะไรเงี้ย
แล้วราคามันต่างกันเยอะไหม
ก็ต่างกันเยอะ อันนี้ก็แบบถ้าสั่งในเน็ตเนี่ยมันก็จะประมาณสามหมื่นอะไรเงี้ย
ฮะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องเป็นชุดที่แบบถูกตามมาตรฐานของ เอฟ ไอ เอ
ฮะ
<laughs> ลองดูข้างในไหมซักแล้ว
อันนี้ป้าที่บอกว่ากันไฟ
ใช่
แล้วตรงเนี้ย
ก็คือจริงๆงานนี้คือเป็นชุดที่เป็นข้างนอกใช่ไหม แต่ว่าข้างในจะมีพวก
อ๋อ
inner ก็คือเป็นเหมือนแบบ balaclava มีหมวก มีถุงมือ มีกางเกงอีก
ซึ่งทั้งหมดนั้นก็กันไฟเช่นกัน
กันไฟหมดเลย
แล้วก็ตัวนี้มาคลุม
ใช่ ตัวนี้ก็ใส่ข้างนอกก็จะแบบ
แล้วทำไมถึงมีน้องหมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
เราไปสกรีนมา
อ๋อเหรอ
<laughs> ชื่อทีมแล้วก็ชื่อแบบหมาอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือจะกินเพิ่มอันนี้คือจะกิน่เพิ่ม
ใช ใช่ คือเวลาที่แบบก่อนแข่งอะเราต้องเอาชุดไปตรวจ เขาก็จะดูว่าของแท้ไหมถึงจะติ๊กให้ผ่าน ถ้าใครใส่ของปลอมหรือว่าใส่ของที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือจะถูกตัดสิทธิ์ทางการแข่ง เพราะว่ามันอันตรายไง
อ๋อละเอียดอ่อนนะ customize มาทั้งหมดหน่อย
<laughs> แต่ตัวนี้ก็คือ customize มา ก็เหมือน feel ตัดชุดราตรีชุดหนึ่ง
เออแต่ว่า
<laughs> มันดูบางใช่ไหม
เออ
คือนี่แหละมันเลยแพงมั้งยังมี
อันนี้แพงกว่าตัวนั้นอีกเหรอ
ใช่ อันนี้น่าจะประมาณแบบเจ็ดแปดหมื่น
ฮะ
<laughs> ชุด Brandname ชุดหนึ่ง <laughs> ทุกอย่างมันก็คือวัสดุที่กันไฟและยิ่งพอยิ่งเบา ยิ่งบาง มันระบายความร้อนได้ดีมันยิ่งแพงเลย
อันนี้คือเราเป็นคนออกแบบเองด้วยไหมว่าอยากได้สีนี้อยากมีโลโก้อันนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ารถเราเป็นสีชมพู หมวกเราเป็นสีชมพู เราก็เลยอยากได้ชุดที่แบบว่าเป็นสีชมพูด้วยเข้าเซ็ต แล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครใส่ <laughs> ยังคงคอนเซ็ปต์ไม่ค่อยมีใครใส่อยู่
อ๋อ นางชอบนางชอบแบบ feel limited เออ
<laughs>
ขอเอาผิวสัมผัสนิดนึงนะ มันเป็น feel ยังไงวะ
มันก็จะร้อนๆหน่อย เฮ้ยแต่ดูเข้าอยู่นะ เฮ้ย ลองไหม
นักแข่งสาว
เข้าวงการ
แต่ว่าเน้นชน barrier
<laughs>
แล้วปกติล่ะแต่งตัวอย่างไร
อย่างนี้เลย เสื้อกางเกงยีน เสื้ออะไรก็ได้ เสื้อยืด เสื้อ crop เสื้อกล้าม อะไรอย่างเงี้ยได้หมด
แต่ว่าการแต่งตัวแนวเนี้ย
อืม
คือมาตั้งแต่เด็กเลยไหม
ใช่
หรอ
ปรับเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อย คือตอนเด็กๆเราอาจจะเป็นแบบเสื้อยืด กางเกงยีน แต่ว่าพอเริ่มโตหน่อยก็จะเป็นเสื้อกล้าม
อ่ะ
โตขึ้นมาอีกนิดก็จะแบบเสื้อ crop อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันมีไหมเสื้อผ้าที่เราแบบว่าซื้อมาตั้งแต่เด็กแล้วทุกวันนี้ยังใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบ๊วกรุบแบ๊วใสอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เอาเป็นแนวแนวมีแนวนี้เลย
แนวได้
เพราะว่าตั้งแต่เด็กมันก็จะใส่ซิ่งจะไม่ได้ละ
ได้ อ๋อเหรอแล้วมีการขยายตัวนิดหน่อยเหรอ
แล้วก็ ตัวนิดนึงก็จะเป็นแบบเนี้ยเสื้อกล้า bodysuit ก็จะเป็นแบบใส่กับกางเกงยีนแบบนี้เลย
ก็ไม่ต่างจากที่ใส่วันนี้เท่าไหร่เออ
ใช่เพราะว่าแบบเราชอบแต่งอะไรแบบง่ายๆ แล้วก็ดูแบบดูเด็กตลอดเวลา
ซึ่งในการดูเด็กนี้เนี่ยนะ ถ้าเกิดแต่งตัวเด็กแต่ว่าหน้าไม่ตามมามันก็แอบเขินนิดนึง
คือไม่ได้ใช่แค่ชุดไง มันก็ต้องมี Ulthera ด้วย
เออ อ๋อ
อ้า
เรื่องราวมันคือเข้าลูกค้าอืม
คือ ชุดมันคือท่อนล่างแต่ว่าท่อนบนเนี่ยยกให้ Ulthera เพราะว่าแบบเราต้องดูแลผิวหน้าตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนึกออกปะมันก็ต้องทุกส่วนทำสม่ำเสมอจนทุกวันนี้
เออ มันต้องยังไง อ่า อื ม อืม
เราก็เลยจะได้มั่นใจไงเวลาเราอยู่หน้ากล้องแบบนี้นะคะ
ขายเก่งมาก อาจจะไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้ของเขา เวลาเราแบบไปเที่ยวทะเลเราอะไรอย่างเงี้ย เราจะเป็นคนแบบประมาณไหน เรามีความแซ่บไหม
มีก็ใส่ชุดว่ายน้ำ
อยากเห็นเอามาไหม
เอามา ชุดว่ายน้ำ
โอ้โหว้าวอะไรขนาดนี้
ใส่แล้วแบบ ไอ จี แตกก็คือชุดนี้ เคยเอาไปใส่ที่สวิตตอนแบบภูเขาที่หนาวมากๆ แล้วก็ใส่ชุดนี้
เธอ
ใช่
มันสูงมาก ถ้าใครจินตนาการไม่ออก น้องเนี่ย
สูงมากสูงมาก
แหวกจนถึงใต้ราวนมนะแซ่บนะชุดเนี้ย
กางเกงตัวนี้ก็มีเรื่องราวนะ
อ่ะลืมลืมเล่าสิเล่าสิมันคืออะไร
เกงตัวนี้คือเกงมือสองเจ้าของเขายังไม่รู้เลยว่าเราซื้อมา เขาเป็นนักร้องเขาเป็นนักร้องท่านหนึ่ง
เหรอ
ใช่
เราไปซื้อของเขาทั้งที่เขาไม่รู้ว่าเขาขายให้เรา อันนี้ไม่เรียกซื้อขายเรียกขโมยเออ
ไม่ไม่คือพี่ทีเจ ที่กางเกงเขาใช่เขามีไอจีขายของอะไรประมาณเนี้ย
เหรอ อ๋อ
เออแล้ว feel แบบเราก็ไปซื้อแล้วก็เอาไปเก็บไซส์เก็บเอวเป็นของเรา
คือมันแค่วายไล่แล้วก็เออขายนี่ไป F ในไอจ
F มาไม่เวีลาเรา F แบบเราก็จะ F แบบใช้ account อื่นนึกออกปะ
อ๋อ แอคหลุมไปอี
แต่เออ
กอ๋อ
เวทมองเวทมองจะเป็น street street
บอกได้ไหมตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ จริงๆมันควรจะต้องราคาเท่าไหร่
จริงๆน่าจะราคาแบบน่าจะสี่ห้าหมื่นแต่เราซื้อมาในราคาแบบน่าจะหมื่นหมื่นนิดๆมั้ง
สวยดีนะถ้ามันมีความแบบตัดแปะต่างๆอ่ะและตรงเนี้ยฉันว่ามันน่าจะทำให้แบบดูแบบมีเอวเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ใช่ แต่จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่เรียบร้อยมากเลยนะมันแค่ดูเป็น street ที่ไม่ได้เน้นเซ็กซี่อะไรเงี้ยถ้าเซ็กซี่ต้องไปท่อนบนเอาไปหดท่อนบนเอาท่อนล่างหดไม่ได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
พี่ว่างเป็นคนซักกางเกงยีนหรือไม่
ซักบ่อยแต่ว่าตัวนึงที่เอามายังไม่ได้ซักเหมือนกันใส่ไปประมาณหกรอบแล้ว
แปลกๆปกติเป็นคนซักกินเยอะซักใส่แล้วก็ซักเลย
แปลกๆใช่
แต่ว่ามีตัวหนึ่งซื้อมาห้าใส่ห้าหกรอบแล้วยังไม่ได้ซักแปลกๆเล่าสิอ่ะเอาตัวนั้นมา
มันมีเรื่องราวมีเรื่องราว มันคือตัวนี้
ใหญ่จัง
แต่ตัวนี้ไม่ใช่กางเกงยีนถ้าจับดีๆ
อะ พอดังบอกมันไม่ใช่กางเกงยีนเราก็คิดว่าเป็นผ้า จับไปเหมือนตะข่ายดักปลา เหมือนมุ้ง
ไม่เพราะว่าแบบไม่รู้จะซักยังไงมันต้องซักแบบ
อุ้ยโธ่ฉันแรงมากกับโบเตก้า
ละเอียดมากๆ
ฉันไม่ได้ดู ว่าเป็นโบเตก้า
ไม่รู้ว่าซักวิธีไหนจะแบบโอเคนึกออกปะก็เลยยังยังยังไม่ซัก
เข้าใจ นางดูบอบเนาะโอ้แต่ฉันเข้าใจว่าทำไมเธอไม่ซักเพราะถ้าได้จับแล้วอ่ะมันจะรู้สึกเหมือนแบบน้องอ่อนแออะรีดไฟแรงก็น่าจะยังไม่ได้เลยเนี่ย
ก็คือไม่รีดรู้ป่ะอันเนี้ยคือแบบใส่กระเป๋าคือยับเลยนะแต่พอเอามาแขวนอะมันก็ตรงแล้วเทค
แต่เขาเก่งเนาะทำไมเขาทำสีให้มันเหมือนยีนได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่ เทคนิคมันคือแบบคนใส่สบายแต่คนนอกมองว่าเป็นยีนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออชอบไอเดียนี้ก็เลยซื้อราคาก็แบบสี่หมื่นห้าหมื่นประมาณเนี้ย
อืมอืม ลองหมูตัว ไม่น่าเลย
มุ้งดักปลาอ๋อ blazer สีดำก็จะเป็นแบบท่อนบน
ไหนอะ สวย
ซื้อเรารู้สึกว่าคุ้มแต่ก็แพง แต่รู้สึกว่าถ้าจะลงทุนกับอะไรสักอย่างอ่ะจะลงทุนกับแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยคืออันืเนี้ยแจ็คเก็ตเนี้ยใส่บ่อยมาก
เหรอ อ ม
อันนี้ลงทุนไปกี่บาทพี่มะปราง
อันนี้ซื้อไปน่าจะประมาณแบบเจ็ดแปด
อุ้ยจะให้ฉันลองใส่เหรอเธอ
ลองได้ ใช่
จะดีเหรอ
อุ๊ยคุณนาย
อุ้ยอะไรยังไม่ได้ใส่เลยโอ้โห
ฉีด
ฉีดแรงเกินเอาล่ะลูกท่านทูตเรียกฉันว่าลูกท่านทูต
นี่
น่ารัก
นี่ เห็นไหมล่ะ
เหมือนมาซื้อที่ เป็นที่แบบสามแปลงสุดท้ายของย่านสุขุมวิทเลยอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วแบบสุชาติไปเอาบันบันทึกเช็คมาเอาให้หมดนี่มันจะไปเรื่อยไปเรื่อย ก็คือมาถึงหมวดหมู่รองเท้าเสร็จปุ๊บเกิดความงงนิดนึงเมื่อกี้แอบถามว่าอันนี้เก่าจริงหรือเก่าปลอม
อันนี้ <laughs> อันนี้ก็จริง มันลุยมากคือมันไปสนามแข่งมาไง
อันนี้เก่าปลอมใช่ปะ
แปลว่าอะไรอะเก่าปลอม
คือเขาทำให้เก่า
อ๋อไม่ใช่เราทำเอง
เนี่ยเหรอไอ้พวกเนี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ ก็คืออันเนี้ย paint paint เอง
ฮะ
อันเนี้ยคือ paint เองหมดเลย ตอนที่ paint อะเราเอาไปใส่กล่องแล้วสียังไม่แห้ง <laughs> มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
อุ้ยแต่มันสวย
ใช่ อันนี้เป็นเบอร์รถที่ใช้แข่งปีที่แล้ว
นี่ก็เลยถามไงว่าแบบเหมือนพยายามให้เก่าอ่ะ
เธอเหมือนพูดให้มันดูดีฉันไม่ซักละ
ไม่ไม่จริงๆ
<laughs> มันก็คือ Nike Air ปกติแต่ว่าแค่มัน
เออ
paint เองเฉย
อ๋อเออนี่
ติดเชือกด้วย
ๆใช่เห็นไหมคิดมาอย่างดี
ฉันก็คิดว่าเออเขาทำเหมือนเนาะเพราะเดี๋ยวนี้รองเท้าใหม่ก็พยายามทำให้เก่าแล้วอะไรดนใจให้มาอยู่ๆมาระบายสีนาง
สิ้นปีที่แล้วอ่ะปังแข่ง ซึ่งเราก็แบบอยากคิดชุดที่มันไม่ใช่ชุดแข่ง แต่ว่าเป็นแบบ outfit ในสนามแข่งก็เลยซื้อรองเท้าคู่นี้แล้วก็
เออ
paint เป็นเบอร์รถอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นสีมันก็แบบน้ำเงินแดงก็เลยทำให้มันเข้า
อ๋อ นางแบบว่าได้เลยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นแฟชั่นไปปกติคือเวลาเราเป็นคนซื้อรองเท้าเราอินกับรองเท้าประเภทไหน
ใช่ใช่ ผ้าใบอันนี้เอามาแบบส่วนหนึ่ง
ไม่มีส้นสูงเลย
เออไม่มีส้นสูงเลย
คู่ไหนรักสุด
รักสุดเหรอ
อืม
คู่นี้รักสุด อันเนี้ยซื้อล่าสุดสีเนี้ยตอนตอนนั้นเห็นคนเกาหลีใส่มั้งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบ match ง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามันใส่สบาย
อืม
ไม่แรงมากก็ประมาณแบบน่าจะสี่พันสามสี่พันเออมันดูแบบเข้าแล้วก็ดูดูแพงด้วยนี่ว่า
สวยดีแล้วก็แบบเหมือนยังไม่ได้เดินเลย นางบอกว่านางซื้อนี้ล่าสุดฉันน่ะเดาผิดฉันเดาว่าอันเนี้ยล่าสุด
กริบ
ขนาดเนี้ย
คือ รองเท้าที่ซื้อเราแบบไม่มีโอกาสได้ใส่สักทีก็คือคู่นี้ยังไม่เคยแกะเอามาวางเลยนะ
อ๋อ อ่ะ
นี่คือครั้งแรกที่เห็นรองเท้าปกติมันจะนอนอยู่ในกล่องยังไม่แม้แต่ลองด้วยซ้ำอ่ะ
ที่โชว์ หนู กันดื้อตรงไหนอะ ทำไมเราถึงชอบเพราะอะไรอะ
อันนี้คือซื้อเพราะว่ามัน collab กับ G-Dragon เป็นแบรนด์ของเขาก็เลยเหมือนพอ collab กับ Nike อะไรเงี้ยเราก็อยากมีไว้สะสมเพราะเราเคยดูคอนเสิร์ตเขา
อ๋อ
อันนี้คืออันที่เขากดกันแบบ
อ๋อ
อ่ะใช่ใช่ใช่สามารถ
ยาก
อันนี้ซื้อยากซื้อมาเท่าไหร่
ส่งต่อได้ก็เลยยัง ราคาน่าจะตามนี้เลยจำไม่ได้
อ๋อหมายถึงว่าซื้อได้ตรงกับทางเว็บเลยอะเหรอ
ว่า ใช่ใช่ใช่
โอ้โหแต้มบุญ
ใช่
ทำไมเราเก่งจัง
คู่เดียวไง
สี่พันหกร้อยบาทถ้วน
resale มันไปกี่หมื่นแล้วก็ไม่รู้
เออ
น่าจะสองหมื่นไหม
เหรอ
แปดหมื่นคุณไม่ซักเลย
แปดหมื่นแล้วเหรอ ฮะ อะไรนะ
เฮ้ยถ้าแปดหมื่นก็ขายเลยสิคะเอาไปเลยค่ะ
เออ
ได้ข่าวบอกว่ามันกัดมาร์คก็เลยยังไม่กล้า
อ๋อ
ใช่กัดไหม
อ๋อ คู่นี้ล่ะคืออะไร
แล้ว
คู่นี้แกล้งเก่าไหม
อ่ะคู่นี้แกล้งเก่า อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เขา collab กับแบรนด์ Cactus Jack เป็นแบรนด์ของ Travis Scott
อู้เราชอบจังเลยนะ อะไร collab collab เนี่ย
ใช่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 ชอบซื้อมาในราคาแพงมากอันนี้จำได้
หรอ
น่าจะแบบสองสามหมื่นซึ่งราคาจริงๆมันก็คือแบบหลักพันถูกไหมแต่ว่าพอมันซื้อราคา resale
จริงเหรอ เออ สองสามหมื่นนี่ถือว่าแพงแล้วนะ เพราะเราไปบ้านพี่คนนั้นมา
ใครอ่ะใครก็มีมีคนมีคนคนนี้
พี่ปินอืมทุกคนมีเนาะ
ใช่ทุกคนมีถ้าเป็นผู้ชายจะแพงกว่านี้รองเท้าที่เป็นไซส์ผู้หญิงอะถ้า
อืม
resale มันจะราคาถูกกว่าผู้ชาย
เหรอ
อืมถ้าผู้ชายน่าจะแบบมีสี่ห้าหมื่นไม่รู้ว่ามันคือหลักการอะไรนะ
เหรอ เพิ่งเห็นโชคดีของเรา
ในการเป็นผู้หญิง
ในการเป็นผู้หญิงว่า อุ๊ยซื้อรองเท้าแบบนี้ถูกกว่านะ
ใช่ ใส่แล้วคนทักเยอะเลยตอนแรกไม่คิดว่าแบบมันฮิตหรอหรืออะไรแต่รู้สึกว่าแบบเอออยากอยากได้แบบ collab อะไรเงี้ย
จริงหรือไม่คะ ที่เวลาให้เราใส่รองเท้าผ้าใบแบบนี้
<laughs>
จะมีผู้ชายมาทักเราเสมอ
ก็จะเป็นผู้ชายสไตล์นี้ทักไงเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนกับอ๋อคนนี้เขาเลือกของแบบนี้แสดงว่าเขาชอบสไตล์แบบนี้อะไรเงี้ย
อุ๊ย อ๋อ
เอาละหลังจากนี้
การันตีทั้งจากพี่ปิ๊นและการันตีทั้งจากมะปรางแล้ว
เอาเหรอพี่ปิ๊นบอกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าเราใส่แล้วแบบผู้ชายก็จะอาจจะมาท
ใช่ก็จะเป็นผู้ชายแนว street ถ้าชอบผู้ชายแนว
ักอะไรอย่างเงี้ย
street ก็ลองใส่อะไรแบบนี้
เราก็เลยทิ้ง match and match ในตู้ทั้งหมดที่บ้านของเรา
อืม ก็ใส่เหมือนเดิม
<laughs>
อ่ะหมดจากคู่นี้ไป เมื่อกี้บูธบอกว่าอะไรนะ
ชอบสุดอะเพราะว่าบูทคู่นี้เหมือนดู ไอ จีของ
อุ๊ยเบาจัง
ของคนต่างประเทศอะ
เออ
แล้วก็อยากได้เพราะรู้สึกว่าเห็นคนนี้ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรอะแกก็จะเอาบูทอันเนี้ยไป
อืม อืม
match แล้วก็รู้สึกว่าโคตรดูไม่ธรรมดาเลยดูพิเศษในวันธรรมดาอะไรเงี้ยชุดคือใส่อะไรก็ได้ก็เลยไปตามหาว่าบูทยี่ห้อนี้คืออะไรแม้กระทั่งแบบ
อืม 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 อืม
cap รูปเขาแล้วก็ซูมดูรองเท้าอะก็คือเป็นยี่ห้อ
อืม
Prada ก็เลยตามหาไปทุกประเทศเลยจนแบบได้คู่นี้มาจนแบบประเทศจำไม่ได้คือ
จากประเทศ รัสเซีย
<laughs>
มองโกเลีย
แถบยุโรปอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
แถบยุโรปพอเห็นคู่นี้แล้วแบบคือแบบมันคือสิ่งที่ฉันตามหามาแล้วรู้ป่าวว่าหามาหลายปีมากอะไม่รู้มันอาจจะไม่ฮิตหรือเปล่า
กรีด ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาท แต่เธอมันเหมือนจะหนักนะ เบานะเนี่ย
อ่ะคือข้อดีที่ชอบมากเลยนะคือใส่แล้วแบบขายาวขายาวในแบบที่เราเดินตลาดนัดได้ทั้งวันแบบไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยไม่ไม่เมื่อยไม่เมื่อยถ้าใส่ขาสั้นโชว์ขามันก็โอเค
อ่า อ่าอ่าอ่า ถือว่าเป็นคู่ที่ชอบที่สุด
ใช่
มาที่รองเท้าแตะบ้างก็ไม่ธรรมดา ทำไมแตะเราต้องเป็น Hermes สีดำ
เคสเดียวกันก็คือเหมือนคนคนนึงใส่ซึ่งไม่ได้เป็นแบบดาราดังหรืออะไรเป็นแค่คนธรรมดาที่ใส่แต่ว่าแบบเขาก็ใส่อันเนี้ยกับทุกชุดเหมือนกันแต่เป็นใน
อืม
way แตะทำไมมันใส่แล้วมันเข้ากับทุกอันเลยวะไม่ว่าจะใส่ไปเดินทะเลหรือใส่อะไรอย่างเงี้ยพอได้ลองอันเนี้ยก็รู้สึกว่าเออเข้ากับเรามันดูแบบลุยๆดี
Influ ไอ จี คนไหน
คือบางดูหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นแบบคนยุโรปเกาหลีเวียดนามแต่ก็จะใช้เวลาประมาณนึง
อืม
study เขานะว่าแบบเขาใช้อะไรในทุกวันก็จะเอาสิ่งนั้นมารู้สึกว่าคุ้มค่าเหมือนกับ
อื ม อืม
Ulthera อย่างเงี้ยเหรอ
อื มทำหนึ่งครั้งอยู่ได้หนึ่งปี แล้วแต่บุคค่ล
ใช
accessory ก็จะเป็นในส่วนของ
ก็ หยิบมาบางส่วนหมวกเวอร์
หมวกเมอร์นาฬิกิ้วนาฬิกาเอาเอานาฬิกาให้จบกันไป
อันนี้จะซื้อมาน่าจะเป็นแบบเรือนแรกที่ซื้อแบบ resale มั้งซื้อสึกว่าตอนนั้นราคาขึ้นเราซื้อแล้วก็มันเป็นคอนเซ็ปต์แบบเดโทน่าคือรถแข่งอะเนาะชอบแล้วก็เป็นคนแต่งตัวแบบแนวเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยกางเกงยีนก็รู้สึกว่ามันเข้า
อื ม ถ้าในช็อปน่าจะอยู่ที่
ถ้าเดโทน่าจะแบบมีสี่แสนไหมสี่ถึงห้าอะไรเงี้ยน่าจะ
มีสี่เหรอ แล้วตอนที่เราซื้อคือสี่ถึงห้าไหม
เลยไปเลย
หกเจ็ดจะหกเจ็ดเลยไหม
ไม่ในในหลักๆนั้นแต่มันเคยขึ้นไปเป็นหลักล้านอะไรเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลงก็เลยคิดว่าเออก็เก็บไว้เป็นเหมือนคล้ายๆฝากเงินไว้ในนาฬิกาเป็นแบบ
ใช่ อ่า เออ
asset หนึ่งอย่างที่แบบ อ้า
อ่า ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้
ส่งบินไป
ส่งบิลมาด้วยอ่ะแล้วน้องคนนี้ล่ะคืออะไร
อันนี้คือได้มาจากคุณตาได้มาตอนเรียนจบใส่บ่อยมากมันคลาสสิกดีมันวินเทจอะไรเงี้ย
คุณปู่คุณตาฉันทำไมไม่ไม่ซื้ออะไรแบบนี้บ้างเนาะไม่เป็นพวกหนังสือทำกับข้าวอ่ะเธอแบบวิธีการอบขนมเงี้ย
<laughs> นี่นี่ด้วยแหวนแหวนก็คือคุณตาให้แต่ตอนแรกแหวนอันนี้คือเป็นแหวนของคุณยายที่แบบคุณตาให้คุณยาย
เหรอ อุ้ย
แล้วแต่แต่จริงๆอ่ะทั้งหมดเนี้ยเป็นสีทองแต่ว่าพอเราใส่สีทองมันก็จะดูเหมือนมีความแก่อะไรเงี้ยเราก็เลยเอาไปชุบทองคำขาวไม่ใช่แหวนแต่งงานแต่เป็น
อ๋อ อ๋อ
feel แหวนแบบแทนใจของเขาอะไรเงี้ย
โอ
อื้ม
ยวันอยากจะให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะให้ใครก็เลยให้หลานคนโตก็ถือว่าเป็นเครื่องประดับที่แบบมีมูลค่าทางใจ
อืม เข็มขัดน้องคนนี้เป็นของ
เออเข็มขัด
ชาแนล
ใช่เป็นอันเดียวที่มีใช่
แล้วทำไมเราถึงเลือกเป็นรุ่นนี้อ่ะ
อันนี้ซื้อที่สนามบินดูไบ
แต่เป็นอ๋อกำลังจะฉันกำลังจะแซวว่าแต่เป็นสนามบินอุตภเปา
<laughs> ถ้ามีก็บอกเดี๋ยวไปด้วย
ไม่มี
<laughs> เราใส่ยีนไงเราก็จะเลือกอันที่มันเข้ากับยีนแล้วก็ทำให้ชุดที่แบบดูสมซ่อเนี่ย
อ่า มีราคิวราคาขึ้น
ดูโอเคดูโอเคขึ้นดูแบบมีสไตล์ขึ้นโดยที่แบบเราว่าดีไซน์นี้มันก็ detail มันน่ารักดีอะไรเงี้ยเป็นโซ่เป็นอะไรที่มันมีความชาแนล
อืมแต่น่ารัก มันก็ทำให้ดู street ขึ้นนิดนึงเนาะ
ใช่อันนี้น่าจะซื้อมาตอนประมาณราคาเออสองหมื่นไหมสองหมื่น
อืม
ก็ลองไปหาดู
แต่นี่มันสวยอ่ะ
<laughs> ชอบไปแล้ว
ขายของไหมปกติเราขายของไหมมีแบบไอจีให้ตามซื้อของไหม
ก็ <laughs> มีปล่อยแต่ว่าเนี้ยไม่ปล่อย นี่ <laughs> นี่มีกำไรด้วยนะกำไรเธอก็ใส่นี่
ใช่อันนี้คือยังไงเราจะแบบว่า
เรื่องราวคือได้มาจากที่ลาสเวกัส
ของนำเข้าทั้งหมด
ตอนนั้นอะโควิดแล้วเราก็ไปฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศแล้วเราก็แวะ
อืม อืม
แอล เอ เข้าไปในช็อปเขาก็บอกว่าราคากำลังจะขึ้นแพ้แพ้เขาว่า
อ่า แพ้คำว่าราคากำลังจะขึ้น ตอนนั้นที่ซื้อคือเท่าไหร่
<laughs> น่าจะสองแสนต้นๆก็ราคาขึ้นเป็นที่เรียบร้อย
เออ ใช่แต่ว่าแต่ว่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นจริง
นางไม่ได้แกล้งเรา ขึ้นแล้วขึ้นจริงก็เลยแบบอ่ะโอเคแล้วก็ใส่เป็นเครื่องประดับเพราะเราไม่ใส่เยอะไงก็จะใส่แค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืมขึ้นแล้วขึ้นจริง อืม หมวกเยอะมากเป็นคนชอบชอบใส่หมวกเหรอ
สุด
น้องพวกนี้ซึ่งดูเหมือนจะเป็น category เดียวกันปะ
ๆใช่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 
เราเริ่มจากคนนี้แล้วกันเราเริ่มจากคนนี้
อันนี้คือเพิ่งไปซื้อมาจากที่สิงคโปร์ก็เป็นแบบซื้อกับ Official Merchandise เลยอันนี้ก็จะเป็น
อ๋อเฟอร์รารี
เบอร์ของนักแข่งคนนั้นชื่อเลอแคลร์น่ารักลองไปส่องดูสิ
่ อ๋อโอเคโอเค
<laughs> อันนี้ก็คือสั่งเว็บ Official อะไรเงี้ย แต่ก็พวกนี้ก็คือจะสะสมอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
หมวกอะไรพวกนี้มันราคาแพงไหมมะปาง
ไม่แพงประมาณหลักพัน
แต่เธอซื้อเบอร์สิบหกหมดเลยนะ
ใช่ฉันชอบขาว
อ๋อ
ฉันชอบเขารักเขา
รักเขานางรักเขาโอเคจบแล้วเขาก็คือจบดูไม่เข้าหมวดอะน้องคนเนี้ย
อันนี้มันเป็นหมวกที่ทุกคนสามารถใส่แล้วมันจะสวยหรอแต่ว่าพอใส่แล้วมันจบ
ใส่แล้วมันจบเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะคือใส่แล้วสวยเลยกับใส่แล้วตายเลยซึ่งตอนนั้นที่ซื้อที่เกาหลีคือเป็นยี่ห้อหรือเป็นอะไรอะ
คอร์ดคอร์ด
อ๋อเป็นคอ
ใช่ใส่แล้วมันก็จะแบบเนี้ยไม่รู้มันก็จะแบบ
ร์ส
feel แบบ
เออ feel ที่เกาหลีเนาะหน้าเธออาจจะเหมาะหรือเปล่าเดี๋ยวฉันลองใส่สิ
ไหนหรอ อันนี้มันเป็นหมวกที่ทุกคนสามารถใส่แล้วมันจะสวยหรอแต่ว่าพอใส่แล้วมันจบพอใส่แล้วมันจบ
จบไหม
เฮ้ยโอเค
เธอป่วยหรือเปล่า
ไม่ มันอาจจะไม่เข้ากับชุดนี้แต่ถ้าเธอใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็อาจจะโอเค
ดูสิ ฉันว่าไม่น่าจะเข้ากับอะไรเลยของเธอนะ แว่นแขกรับเชิญก็ไม่เคยใส่แล้วรอดหมวกแขกรับเชิญก็ไม่เคยใส่แล้วรอด
ว่าแต่อันนี้มัน
มันเหมือนเป็นเป็นเป็นบาปของฉันอะกับรายการเนี้ยแต่ว่าเห็นคนอื่นเขาใส่แล้วสวยอะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็กด F นะลองใส่ก่อน และก่อนจากกันไปนะคะวันนี้ค่ะเรามีช่วงพิเศษก็คือ Do and Don't อยากจะให้คุณมะปรางเนี่ยมาแชร์ trick วิธีการ mix and match เสื้อผ้านิดหนึ่งคืออยากจะได้ feel แบบย้อนวัย feel แบบวัยรุ่น feel อะไรอย่างเงี้ยบอกหน่อยได้ไหมว่าอันไหนที่ควรอันไหนที่ไม่ควร
ได้ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราเป็นสาวกางเกงยีนเราก็จะเอาใส่กางเกงยีนไปเที่ยวขานี้มันจะแบบบานหน่อยมันก็จะใส่สบายไม่รัด
จ้ะ อ่า คุณชอบเป็นยังไง อ่า บานๆหนึ่ง
ใช่บานๆหนึ่งเสื้อก็จะเป็นแบบแนวเราเป็นแนวสบายแต่เป็น bodysuit ก็คือจะไม่ได้โชว์พุงไม่ได้อะไรแต่ว่าข้างบนก็เป็นเหมาะกับเมืองร้อนก็เป็นเสื้อกล้ามไปถ้าข้างบนมันรัดรูปแล้วข้างล่างก็อยากจะให้มันแบบว่าปล่อยปล่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันรัดไปซะหมดมันก็จะอึดอัด
อ๋อ ปล่อย อ๋อ แล้วก็เติมด้วยอะไรอีก
เติมด้วยแบบให้มันแบบสนุกขึ้นอันนี้ก็ใส่หมวกใส่หมวกวัยรุ่นก็จะมีหมวกแต่อันเนี้ยของบางมันก็เลือกใบนี้มาเพราะว่าแบบมันเป็นหมวกแบบคนที่แบบเป็นนักแข่งฟุตบอลที่ได้ที่หนึ่งเขาจะใส่กัน
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับเราเห็นแบบวัยรุ่นฝรั่งเขาก็จะ match อะไรพวกเนี้ยกับพวก bodysuit อะไรเงี้ยก็ดู trendy เป็นสาวสปอร์ต
อื ม แล้วรองทุงรองเท้าล่ะเราจะเป็นอะไรเป็น
รองเท้าก็เน้นสบายก็จะเป็นคู่นี้
เป็นผ้าใบกันไป
เป็นผ้าใบกันไปก็ใส่สบายแล้วก็สีก็ดูแบบคือท่านบวกเราสีแล้วอะก็รองเท้าขอให้มันไปกับชุดดีกว่า plain plain เพราะหมวกเราจะได้แบบดูไม่ตีกันอะไรอย่างเงี้ยนอกจากลุคข้างนอกที่ดูสดใสสมวัยแล้วนะคะเราก็อย่าลืมดูแลผิวด้วย
อืม อ่า เด่น อืม
Ulthera
นี่ไง
จะได้เพิ่มความมั่นใจแล้วก็แบบเราสดใสสมวัย
อืม และนี่นะคะก็คือสไตล์การช้อปปิ้งการแต่งตัวของคุณมะปรางทีนี้ให้ฝากข้อคิดเรื่องการช้อปปิ้งนิดหนึ่งในสไตล์ของคุณ
ต้องทำงานก่อนเก็บเงิน <laughs> แล้วมันจะมี
ใช่ อันนี้ก็ถูก
inspiration ในการหาซื้อของที่เรายังขาด แต่ว่าซื้ออะไรมันก็จะรู้สึกว่าก็คิดว่ามันอยู่ได้นานไหม การที่อยู่ได้นานมันก็ทำให้รู้สึกว่าของมีมูลค่ามากขึ้น ไม่ว่าจะทางใจหรือว่าด้วยทางแบบกำไรอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เอาให้เข้ากับตัวเอง อย่าไปตามเทรนด์มากเปลืองตังค์
อืม แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณมะปรางอลิสามากๆและสำหรับใครนะคะสนใจอยากจะดูแลตัวเองเหมือนคุณมะปรางนะคะก็สามารถเข้าไปค้นหารายชื่อคลินิกใกล้บ้านของคุณได้นะคะเพื่อเช็คเครื่อง Ulthera แท้นะคะได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 เมอร์ส Aesthetics นะคะ dot co dot th ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ถ้านึกถึงความอ่อนเยาว์เนี่ย นึกถึง Ulthera เทคโนโลยีที่ทำให้ความสวยของผู้หญิงเป็นจริงได้ค่ะ
วันนี้ดิฉันแจ็คกี้ ชาเคอลีนและคุณมะปรางอลิซาต้องไปก่อนแล้วไฮโซไหมแบบเหมือนฝรั่งไหมอลิซา
อ่านิดนึงนิดนึง
ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนกับพังตู้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
คนอื่นเขาจะแบบว่าชอบซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าตามพระเอกนางเอกในซีรีส์
อืม อืม
แต่ของเธออะคือซื้อเป็นรถ ดูสิ
จริง ฮะ รถคันนี้เป็นรถที่นางเอกใช้ ชื่อสตาร์ทอัพก็รู้สึกว่าชอบ character ชอบหลาย ๆ อย่างในนี้แล้วรู้สึกแบบอิน แล้วพอไปดูรถที่โชว์รูมก็แบบเออก็ชอบ แล้วมันไม่ค่อยมีใครใช้ด้วยฉันว่ามี
นี่ไง keyword ไม่ค่อยมีใครใช้
collab ไหมรถคันนี้ collab กับอะไรไหม ดูพังตู้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โดยเฉพาะกด subscribe กดให้หน่อยค่ะ เพราะเรากำลังจะก้าวสู่ หนึ่ง ล้าน sub แล้ว หรือว่าดูคลิปอื่นๆของช่อง One Playground ได้ตรงนี้เลยค่ะ